สบัญชีรายชื่อดูนี่พรรคพลวัตของผม
เบอร์เดียวด้วย เบอร์7เบอร์เดียวด้วย คนอื่นได้หมดไม่ได้เบอร์เดียวไม่ได้พรรคเดียว
สบัญชีรายชื่อ
มันทำลายฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดเลยอ่ะ
ไม่มี ไม่ส่งผู้สมัครบัญชีรายชื่อ
ใช่
นี่การทำหน้าที่ของกกต.นะฮะใน้การที่บอกว่าพรรคของผมพรรคพลวัตของผมไม่ส่งคนผู้สมัครบัญชีรายชื่อ
โอ ย โอ้โห
และการบัตรเขย่งนี่ผมให้ดูชัดๆนี่ไอ้นี่ อันนี้
มีหน้า
ต้องมองชัดๆต้องมองเห็นไหม เลข7บางๆเห็นไหม
ไม่ได้
ทำยังไงดีเนาะจะเห็นไหม335ใช่ไหมฮะ335แล้วเลข7อยู่หน้าเนี่ย
โอ
แล้วมีการลบออกมา
้
แล้วไอ้คะแนนรวมตรงเนี้ย
มันหายไปเลย
มันหายไป 5,000 คือมันเขย่งเขย่า
ชื่อพรรคก็หายด้วยใช่ไหมครับ
ชื่อพรรคไม่หายครับเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยสสบัญชีอะไร
ไม่ใช่ ตอนพัก
ไอ้เนี่ยเว็บไซต์น่ากลัวมากนะ พลวัตไม่ส่งบัญชีรายชื่อ
ไม่ส่งบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์เหรอ
ไม่ส่ง
โอ้
ในเว็บไซต์กกต.ไม่มี
ปาร์ตี้ลิสต์นะ
ครับ